ไอ้ไอ้ฉันไอ้ฉันเนี่ยฮะ
อะไรอะไร อะไร เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
อะไร
ไม่
มึงพูดภาษาอะไรเฮ้ยควายมูเซอร์เล่นเมื่อคืน
ไม่ไม่ไม่ ไม่
เป็นใบ้อะไรอ่ะก็บอกให้มึงเอาเนี่ยมึงเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย
ไม่ดี
ไม่ต้องไหว้มึงจะไหว้กูทำไมเนี่ย
ผมไม่ได้ไหวมึงชิบหาย
อะไร
ไม่ได้ไหวมึง
ไม่เอาใช่ไหมล่ะ
ไม่เอา
ไอ้ฉันอย่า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 
ถ้าไม่เอา
ไอ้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 
เดี๋ยวกูจัดการเอง
ไอ้ฉัน
เธอหนีไม่รอดหรอก
เออ
มึงไม่เอาใช่ไหม
เออ
แก้มซ้ายแก้มขวาน่ะเป็นของฉัน
เออ
แต่ฉันไม่เมาทูเมาเลยเดี๋ยวฉันจะจุ๊บเหม่งเธอด้วย
โอ้โห
สวยเหลือเกินขอจุ๊บสักทีเถอะ
เอาสิมึงจุ๊บเหม่งสิ
เอาเลยดิ จุ๊บเลย เอาให้จบเลยเอา
เออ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 
เอาสิ
เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวไวจังเลยนะพระเจ้าค่ะ เมื่อกี้นี้เนี่ยไปหากล้าหม่อมฉัน ใส่ชุดสีบานเย็นเนี่ยสวยมากๆเลยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หยุดทำไมเล่า
เล่นอะไรกัน
ราชบุตรเล่นอะไร เมื่อกี้นี่ยังแต่งตัวผู้หญิงอยู่เลยไปหาข้าพเจ้าบัดนี้เปลี่ยนเครื่องยศเครื่องทรงข้าพเจ้าแน่ใจว่าราชบุตรอัญเชิญกับข้าหลวงอัญชลีคือคนคนเดียวกัน
ราชัน
ตัวนิดเดียวเองเว้ย
ใช่
ไอ้หนูกินน้ำแดงยังลูก
ไม่ใช่กุมาร
มึงนี่ทะลึ่ง
ตบปากฉีกเลย
พี่รอออกมาเจอหนูเนี่ยพี่หมั่นเคี้ยว
มันเขี้ยวทำไมเก่งอยู่
เก่งทำไมเล่าเล่นเหมือนพี่สมัยมากๆเลยเนี่ย เล่นเหมือนมาก
แม่เขาเขาไปเขาย้อนไปดูสมัยพิสมัยเป็นตัวเนี้ย
แต่อย่าเล่น เอา เอา
อ่า
เอาแค่เล่นเหมือนนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
อย่าด่าฉันเหมือนเขานะ
เฮ้ย ไอ้ทะลึ่ง
ราชัน ถ้าถึงตอนนี้แล้วเนี่ย งั้นเราสองคนนะมาพนันอะไรกันสักเล็กน้อยไหมล่ะ
จะพนันสิ่งใดพระเจ้าค่ะ
ท่านอยากรู้ ว่าเราราชบุตรอัญเชิญเป็นหญิงหรือชาย เพราะฉะนั้นครั้งนี้ เราอัญเชิญ จะให้ท่าน ราชัน กลับไปถามหลวงชาติ
โอ้โหแกะมาเป๊ะเลยนะเนี่ย จังหวะพูดนี่คือเป๊ะเลย
เขาคายตะขาบให้ข้างหลังน่ะนะ
<laughs>
ผมเป่ากระหม่อมให้ ถ้าหากว่าถามหลวงชาติ ได้คำตอบ ว่าเราอัญเชิญเป็นหญิง เราจะแต่งงานกับท่าน แต่ถ้าหากว่าหลวงชาติบอกว่าเราอัญเชิญเป็นชาย กูอัญเชิญ จะตัดหัวมัน
เย้
ไม่น่าพลาด
ไปอ่ะ
มึงฟังกู
เขาเรียกสีโพรง
พ่อหลวงชาติเขารักกูราชันเป็นที่หนึ่ง
ถึง
หากแม้กูกลับไปถามว่าอัญเชิญเป็นหญิงหรือเป็นชายพ่อกูต้องบอกว่าเป็นผู้หญิง
เป็น
โอเค
และกูต้องได้แต่งงาน้ไป
เย
กูรอฟังเพื่อน
ไปหา